อาหารเป็นแหล่งพลังงานสำคัญของทุกสรรพชีวิต และปฏิเสธไม่ได้เลยว่า พลังงานสำคัญสำหรับการขับเคลื่อนชีวิต ที่จะนำพามนุษย์เราออกไปต่อสู้กับเรื่องราวมากมายนอกบ้านนั่นก็คือ อาหารเช้า หรือว่า breakfast และคำว่า breakfast ก็มีรากศัพท์มาจากคำว่า break ที่แปลว่าหยุด และคำว่า fast ที่มาจากคำว่า fasting ที่แปลว่าระยะอดอาหารทำให้คำว่า breakfast แปลได้ตรงตัวว่าการหยุดระยะอดอาหารที่มาจากการนอนทั้งคืนนั่นเอง
Yummy.
สวัสดีครับทุกคนครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ปองกูลยนกอฟนะครับเทป Breakfast อันนี้คือเทปที่ตั้งแต่เราทำปองกูลยนกอฟนี่เป็นเทปที่ผมหยิบมาเป็นเทปแรกๆที่เราจะทำเลย เพราะว่าผมชอบอาหารเช้ามากแล้วผมรู้สึกว่าการทานอาหารเช้าโดยมื้อที่มันแบบสวยงาม มันมีความอร่อยอร่อยด้วยมันเป็นมื้อคุณภาพแล้วผมก็ผัดวันประกันพรุ่งมันจนมาถึงเนี่ยเราผ่านมากี่เทปแล้วตอนนี้
สิบกว่าเทปค่ะ
สิบกว่าเทปแล้วเรามาไกลขนาดนั้นเลยเหรอเทปแรกนะเทปที่ศูนย์ของปองกูลยนกรที่ผมจะบอกงี้ว่าเป็นเทปที่ทำทิ้งทิ้งใส่ปูก่อนอ๋อ
หนูตัดเองด้วย หนูทำเองทั้งอันเลย
คุณ คุณ คุณเลขาบอกว่าแบบพี่ป๊อปค่ะทำทำไปเถอะค่ะ
ทำทำไป
กลายเป็นรายการหลักของช่องไปเหมือนกันนะปองกูลยนกรนะ
ใช่ ซึ่งเทปนั้นอ่ะใช้เวลาตัดทั้งหมดสามเดือน
โอ้โห
เราถ่ายไว้นานมาก
คุณ คุณตัดเป็นหนังเลยเหรอตัดเป็นแบบ Transformer
ถึงเวลาต้องหากำลังสนับสนุน
ต้อง render หลายรอบต้องมีทำ ซี จี ต้องมีอะไร แต่ว่าผมจะบอกงี้ว่าสิ่งสำคัญของการทำ breakfast เนี่ยผมอะรู้สึกว่ามื้อเช้าเป็นมื้อสำคัญใช่ไหมก็เลยไปหาข้อมูลมาเขาบอกสมัยก่อนเนี่ยมื้อเช้าของมนุษย์โลกของเราเนี่ยเป็นมื้อที่ไม่มีใครกินกันเนื่องจากเริ่มต้นคือมนุษย์เราเนี่ยไม่สามารถที่จะหานวัตกรรมที่ทำให้อาหารมันอยู่ข้ามคืนได้มันเพิ่งมีในยุคแบบยุคหลังๆอะเพราะนั้นเนี่ยสมัยก่อนเวลาเราออกไปตุเลงตุเลงล่าสัตว์มาเนี่ยคุณจะต้องกินมื้อเย็นให้หมดกิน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 แล้วคุณก็นอนพักแล้วก็อิ่มแล้วตื่นเช้ามากว่าที่คุณจะได้กินก็คือคุณก็มาตุเลงตุเลงตุเลงหาสัตว์มาแล้วก็ค่อยกินได้มันบางทีอาจจะเป็นบ่ายเป็นเที่ยงหรือว่าเป็นแบบตอนเย็น
อ๋อ เพราะมันไม่มีตู้เย็น
ใช่มันไม่มีตู้เย็นถ้าพูดอย่างนี้คุณอาจจะเรียกว่าผมเข้าตู้เย็นใช่ไหมไม่มีครับเทปนี้ก็ไม่มีลูกค้านะครับแต่ผมจะพูดให้ฟังว่าวิวัฒนาการของอาหารเช้ามันก็คงมาจากเริ่มที่คนเราจะเริ่มแปรเปลี่ยนอาหารได้เริ่มมีแป้งสาลีเกิดขึ้นเริ่มมาทำขนมปังเริ่มอะไรอย่างเงี้ยปัจจุบันก็ความง่ายๆของมันก็คือมันก็ออกมาเป็นแพนเค้ก
สำเร็จรูป
ใช่ตอนแรกผมก็ว่าเอ๊ะทำอาหารเช้าแล้วไปเริ่มทำขนมปังเลยดีไหมน่าจะยากผมเพิ่งเห็นนะว่าอองตวนมันตัวใหญ่มากเลยเนี่ยอองตวนเทปอะไรวะตอนนั้นเราถ่ายอ่ะแล้วคนบอกว่าหยุดละสายตาจากจิ้งจกบ้านพี่ป๊อปไม่ได้เลยแล้วบ้านผมเนี่ยเวลาผมแบบผม stream เกมนะมันจะชอบส่งเสียงดังมากแบบสมมุติแบบเขากำลังแบบเครียดกันอยู่แบบกำลังประชุมสภาในเกมอะไรเงี้ย มาแล้วเสียงจิ้งจกมา
อุ๊ย
เห็นไหม
บ้านฉันมีจิ้งจกมาโดยตลอด
ใช่ ไม่มีมารยาทนะอองตวนอยู่บ้านผมงุนต้องแบบมีมารยาทนิดนึงนะครับวันนี้เราจะทำเป็นแพนเค้กไอตัวแพนเค้กเนี่ยผมก็ไปนั่งดูมาว่าแพนเค้กมันมันต้องทำอะไรยังไงเพราะปัจจุบันแล้วอ่ะมันเป็นแบบแป้งแบบสำเร็จรูปมาพอสมควรแล้วไงแต่เขาบอกว่าถ้าของของอเมริกาเนี่ยแป้งแพนเค้กจะเป็นแป้งหนาๆแบบที่เราเคยกินกันแต่ถ้าเป็นทางยุโรปแป้งจะบางลงจนไปถึงแบบพวกฝรั่งเศสพวกอะไรเนี้ยจะกลายเป็นเครปกลายเป็นแบบแผ่นบางๆแล้วก็ใส่อาหารห่อข้างในวันนี้จะลองทำทำแบบอเมริกาแล้วกันนะครับเพราะว่าผมไม่ได้เตรียมตัวแบบยุโรปมาคุณก็คงไม่ได้คาดหวัง <laughs> จะทำแพนเค้กแบบยุโรปกันหรอก แต่ถ้าคุณเป็นลูกค้าของเรานะตรงนี้ผมฉีกแป๊บเดียวเลย ถ้าคุณเป็นลูกค้าของเรานี่มันคือเรื่องง่ายเลย
ซึ่งวันนี้พี่จะทำทั้งแบบคาวแล้วก็แบบของหวานใช่ไหมคะ
ใช่จริงๆแพนเค้กอ่ะในฝั่งของคนไทยจะรู้สึกเป็นอาหารหวานใช่ไหมจริงๆแล้วสำหรับเมืองนอกอ่ะเขามองว่ามันเป็นอาหารคาวด้วยซ้ำเหมือนกับขนมปังอ่ะเราก็จะมองเป็นของของหวานใช่ไหมของเมืองนอกนี่ขนมปังนี่คืออาหารหลักของเขามีมาตั้งแต่โรมันนะขนมปังอ่ะตั้งแต่แบบก่อนพระเยซูกำเนิดอ่ะจนแบบพระพระเยซูเกิดใช่ไหมแล้วก็พระเยซูถึงกินขนมปังกับไวน์
แล้วก็คนก็เลยบอกว่าเวลาเรากินขนมปังกับไวน์ตอนเช้าก็เหมือนแบบได้กินชิ้นส่วนของพระเยซูที่เป็นเนื้อแล้วก็ไวน์ที่เป็นแบบ
จิตวิญญาณสมัยก่อนเนี่ยเหมือนเวลาตักบาตรของเมืองนอกอ่ะเวลาเจอพระเขาจะเป็นขนมปังจุ่มไวน์แล้วก็ให้พระกิน
แต่ว่าพระประเทศเราก็กินไวน์นะ
ปวดหัว ฉันปวดหัวมากนะเนี่ยคุณเนี่ยพาผมผมอุตส่าห์วันนี้ผมข้อมูลสาระ
โอ้
ผมเรียนประวัติศาสตร์มาผมเพิ่งได้พูดอยู่เทปนี้แหละเออนี่ใส่มาอันนี้คือแป้งสี่ร้อยกรัมนะครับใส่นมสามร้อยหกสิบมิลลิลิตร
เอ้ยอย่าบอกนะ
ไข่ไก่
สองฟองค่ะ
แต่เลือกฟองเล็กอะ
อุ๊ยเพิ่งเห็นวันนี้เสื้อพี่น่ารักนะคะ
ไม่ <laughs> รู้จะ tie-in ไปเพื่ออะไรเหมือนกันเพราะไม่ได้ทำขายอันนี้เป็นเสื้อที่แบบจ้างเขาวาดเป็นรูปเอ่อผมแล้วก็คุณปลานะครับ
feel แบบคลั่งรักเหมือนกันนะคะเป็นเสื้อ
ทำให้วันวาเลนไทน์ทำให้วันวาเลนไทน์
อุ๊ย
เริ่มคิดว่าถ้าซื้อของขวัญคงแพงน่าดูของขวัญที่เราจะให้แฟนอ่ะเขาก็จะคาดหวังขึ้นเรื่อยๆใช่ไหมคาดหวังขึ้นเรื่อยๆเพราะฉะนั้นเราต้องแบบต้องดาว downgrade เขาลงแล้วก็ให้เป็นแบบให้ความตั้งใจ
อ๋อทันใจ
ใช่ ปกติคุณทานอาหารเช้าเป็นอะไรคุณเลขา
ข้าวกะเพรา <laughs> ข้าวแบบหมูแดง
เอ้ยแต่ก็บอกว่าข้าวกะเพราเป็นอาหารที่เป็นหนึ่งในอาหารเช้าที่คนพูดถึงด้วยนะแล้วก็เป็นอาหารเช้าที่ได้โภชนาการสูงเพราะมีทั้งผักโปรตีนคาร์โบไฮเดรตแล้วก็ไข่ใช่ไหมเงี้ยเขาก็บอกว่าแบบเป็นอาหารที่ซับซ้อนแต่ในความรู้สึกเรารู้สึกว่านี้ซับซ้อนกว่านะ
สำหรับน้องอะน้องรู้สึกว่าแพนเค้กอะมันเป็นขนมกินเล่นสมมติว่าเรากินข้าวกะเพรามาแล้วก็ยังกินแพนเค้กต่อได้นะคะ
ท่านผู้ชมทานอาหารเช้าเป็นอะไรก็ลองคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับแต่ผมก็อาจจะเหมือนกับคุณ Prim นะว่าแบบผมไม่รู้สึกว่าแพนเค้กมันเป็นอาหารนะสมมติว่าตอนเช้าจริงๆเราต้องกินแพนเค้กหนึ่งมื้ออะรู้สึกมันจะไม่อิ่ม ได้ละ หนึ่งอันอองตวนมันมองหน้า สมมุติว่าน้องเจอจิ้งจกกี่ตัวถึงจะรู้สึกว่าน่ากลัว
จริงๆอันเนี้ยก็น่ากลัวแล้วค่ะ
สองตัวเนี่ยเหรอ
ใช่ แต่น้องกำลังข่มใจอยู่
พี่เคยเจอที่วัดที่ไปบวชมาแบบยี่สิบได้ในห้องน้ำมันมีพวกแมงเม่ามีอะไรเงี้ย
ทำไมพี่ไม่เลือกห้องอื่นนะคะ
มีทุกห้อง ตอนแรกที่เขาเข้ามาเขาเหมือนแบบเขาเห็นว่าผมทำไม่ได้แล้วเขาก็เลยมาทำพอเขามาทำจริงๆเป็นไง
ชาโคไงคะ
จริงๆมันต้องเป็นทอดนะแต่ว่าผมใช้วิธีปิ้งเอาเพราะว่าจะได้เอาน้ำมันออกไปด้วย
ปาท่องโก๋ที่พี่ว่านเกริ่นไว้ให้พี่จะมีเป็นจะมีความเป็นไปได้ไหมคะ
แล้วเดี๋ยว
คลิปหน้าทำปาท่องโก๋กันครับ
เฮ้ยไม่ใช่ง่ายนั่นน่ะ
เอ้ย
แต่พี่เห็นแล้วนะว่าเขามีแบบสำเร็จรูปอ่ะ
น้องเห็นเขาทำมาแล้วด้วยค่ะพี่แบบในแมคโครแค่เอามาใส่หม้ออบลมร้อน
อ๋อ งั้นโอ้โหไม่มีปัญหาครับถ้ามีแบบนั้นแล้วผมไม่มีปัญหาครับ
ถึงขั้นตอนการตกแต่ง อันนี้คือของจานจริงนะคะ นี่คือจานพี่ก๊อฟ
ผมฝากความหวังไว้คุณเลยนะผมอยากเห็นแบบหน้าปกที่มันแบบสวยๆอ่ะ
สวยๆแล้วคะ
เพราะว่าปองกูลและก๊อฟเราไม่เคยมีแบบสวยๆออกมาเลย
อ๋อทางเนยอย่างนี้
ใช่ปะวะ
พี่เหมือนคนแบบว่าไปตักอาหารบุฟเฟ่ต์แล้วเน้นปริมาณนะ
คุณเคยแบบทำอาหารเช้าแบบเดทให้แฟนไหม
ไม่ค่ะ
ไม่เคยแบบตื่นขึ้นมาแบบทำไว้ให้อย่างเงี้ยเหรอ
ไม่ได้ตื่นเช้า ไม่ได้ตื่นเช้า แต่ว่าเคยทำที่แบบสมัยคบกันแรกๆอะค่ะ เคยทำข้าวกล่องไว้ให้เขาไปทำงาน
ไอ้ยา
ทุกวันนะคะ แต่ว่ามันจะทำตั้งแต่คืนคืนก่อนหน้านั้นนะคะทำอาหารประเภทแบบจับฉ่ายอะไรเงี้ยค่ะ
อ้าว
ต้มจืด
แล้วตอนนี้มันไม่ทำแล้วเหรอ
เหนื่อยค่ะ
มันหน้าตามันดูน่ากลัวอย่างงี้วะ <laughs>
Yummy.
คือถ้าเห็นมันแบบนี้ผมว่าก็ค่อนข้างจะเอกฉันท์นะว่าฝั่งไหนจะชนะ
พี่ให้คนดูตัดสินดีกว่า
สภาพเหมือนแบบแพนเค้กที่แบบขับมอเตอร์ไซค์แล้วชนสิบล้อ
ให้ทุกคนจินตนาการว่านี่มันเป็นทะเลวิปครีม มันเป็นคอนเซ็ปต์
<laughs> ผมมองว่าแบบเหมือนคนที่แฮงก์อะแล้วตื่นเช้าจะต้องมาทำอันนี้คุณดูอันนี้ อันนี้มันแบบสวยงาม fulfill fulfill ช่วงเช้าที่แบบเราต้องตื่นมาแล้วต้องแบบหมวกแล้วมันกับของคาวมันเข้ากว่า
ซึ่งวิปครีมอันเนี้ยเคเก็บภาพไว้ไม่ทันนะ ให้คนดูทายดีกว่าว่าใครเป็นคนบีบ
<laughs> มันหน้าตามันดูน่ากลัวอย่างงี้วะ
<laughs> ใครเป็นคนบีบ บีบเสร็จแล้วขำด้วยอ่ะ
อืม เอ้ย เข้ากับการเป็นอาหารคาวเหมือนกันนะ แพนเค้ก อีแพนเค้ก อีแพนเค้ก
เรียกไม่ให้เกียรติกูเลย ค่ะเจ๊
แล้วเราไม่เข้าใจว่าเรากินกับซอสน้ำจิ้มย่างเกาหลีหรอ
<laughs> ใช่ หาซอสไม่เจอ อันนี้ไอ้จาขอบที่อยู่ในเกม จี ที เอ เขาส่งมาให้ก็ทำ
ก็คือกินกับแพนเค้กก็ได้ กินกับอะไรก็อร่อย
ไม่รู้ <laughs> ทดลองนะ แล้วเดี๋ยวค่อยบอกว่าอร่อยไม่อร่อย วิวัฒนาการของอาหารเช้านะครับ ได้เดินทางมาถึงแพนเค้กนะครับ จิ้มน้ำจิ้มย่างเกาหลี เฮ้ย อร่อยมากนะ อร่อยเลย ตอนแรกกินกินคำแรกมันเป็นแพนเค้กใช่ไหม มันก็มีความหวานปลายๆอยู่นิดๆ ไม่ได้หวานมาก ก็เลยรู้สึกว่าอยากได้ซอสแบบซอสพริก ซอสมะเขือ ไอ้น้ำจิ้มนี้ใช้ได้เลย น้ำจิ้มเกาหลีแต่จะเผ็ดหน่อยนะ สำหรับคนที่ไม่กินเผ็ดก็ใส่น้อยๆเอา
รู้สึกเหมือนกำลังกินอะไรบางอย่างที่มันใกล้ตัวมากๆ อ๋อพี่รสชาติมันเหมือนแบบโตเกียวอะไรอย่างงี้ไหมคะ โตเกียวไส้เค็ม
<laughs> คุณกำลังด้อยค่าแพนเค้กระดับตำนานของผม
แม่พอด้วยความที่มันเป็นแป้ง บวกไข่
อ่า
บวกหมูอ่ะ บวกไส้กรอกอ่ะ มันคือโตเกียวเลยพี่ รสชาติมันคล้าย แล้วมีความเผ็ดนิดๆของซอส
เออว่ะเหมือนโตเกียว
ใช่เหมือนโตเกียวเลย
ได้ชื่อโปรอีกแล้ว แพนเค้กโตเกียว เฮ้ยแต่มันใช้ได้นะ กับการแบบเป็นอาหารคาวอ่ะ อ๋อถึงว่าทำไมเราถึงคุ้นเคยว่าพอเป็นอาหารคาวแล้วมันไม่แปลก เพราะว่าเราเคยกินโตเกียวมา
ใช่ คือหน้าตามันไม่ค่อยดีแต่มันกินได้จริงนะคะ
เมื่อกี้เคอุตส่าห์
แต่ว่ามัน
insert มาอย่างสวยงาม
มันทำยากนะคะ ตอนแรกน้องคิดว่ามันจะง่ายกว่าที่คิด พอมาทำแทนพี่แล้วรู้สึกว่าพี่ทำได้ดีกว่า ขอยกย่องพี่เป็นยอดนักกอล์ฟตัวจริงนะคะ เคทำหน้าตาอยากกินค่ะพี่
เคมาเร็ว คุณต้องกินกับทุกอย่างนะเค แล้วเดี๋ยว
เคพูดความจริงออกมานะหน้าสีหน้าดูไม่แน่ใจ
เอาแล้ว
ใช่ไหมคำแรกมันแปลกๆ โอ้ยเติมน้ำจิ้มค่ะพี่
เติมเติมเห็นไหมผมบอกแล้ว อ่ะ เป็นไส้กรอกที่ซื้อมา
น้องว่ายังไงคนไทยก็จะติดรสจัดไหมคะ
ใช่ ถึงแม้พี่จะแบบไปเรียนยุโรปมาบ้างก็ยังรู้สึกว่าแบบ feel นี้ work กว่า
เรียนแถวไหนคะพี่
บรองครับ เรียนบรองครับ
บรองฝรั่งเศสเหรอคะ
บรองเบรทอง บรองเบรทอง <laughs> ไม่ได้อะ บรองเบรทอง
ไม่คมเลยค่ะ
เดี๋ยวเขาจะมาตัดต่อได้ เราเราถ่ายเรามีตัดต่ออยู่แล้ว อืม อืม
work กว่าที่คิดอย่างนี้ดีกว่าเพราะว่าตอนพี่ทำแพนเค้กตอนแรกอะสีหน้าพี่เริ่มถอดไปแล้วอะ
ใช่ จริงๆทุกมื้อทุกเมนูที่เราทำมานะมาถึงตรงกลางแล้วพี่จะเริ่มถอดตลอดอ่ะมาที่ของหวานดีกว่า
แทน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 
ของหวานเราจะมีด แผ่นแรกนี่ผมว่าน่าจะหวานได้เรื่องอยู่
ค่ะเสิร์ฟคู่กับกีวีและบลูเบอรี่นะคะ แล้วก็สตรอเบอรี่หนึ่งชิ้น
อ๋อ นี่เป็นแบบ fine dining อ่ะ
ใช่ค่ะ แล้วก็มีวิปครีมทะเลเดือด เฮ้ยแต่พอมันทำเป็นคำแบบนี้แล้วมันดูดีนะคะพี่
อืม
อุ๊ย ดีเหรอคะ
ดีดีดีรู้สึกเข้าของหวานกว่า
อุ๊ย อืม
เห็นไหม
อร่อย
คือมันเป็นรสชาติที่คุ้นเคยอ่ะมันมันแบบ
ใช่เหมือนขนม
ใช่
Yummy.
อ่ะระหว่างที่ผมให้คุณเลขา enjoy ตรงนี้ไปก็ขอบคุณทุกคนมากๆที่ดูมาถึงตรงนี้นะครับอ่าปองกูลและก๊อฟเทป breakfast อันนี้ก็เป็นเทปที่ตั้งใจที่จะทำขึ้นมาเพราะว่าผมรู้สึกว่าอาหารเช้าเป็นอาหารที่เป็น moment ที่สำคัญในการไม่ว่าจะเป็นการเตรียมอาหารหรือการทำอาหารแล้วก็เป็น moment ที่เราได้มีโอกาสเจอคนพิเศษบอกเล่าเรื่องราวก่อนที่เราออกไปเจอกับสิ่งแวดล้อมข้างนอกนะครับก็หวังว่าจะมีใครลองไปทำแล้วก็จะเกิด moment ดีๆสำหรับครอบครัวได้นะครับแล้วก็ วันนี้จริงๆแล้วไม่ได้เป็นลูกค้าแต่ว่าเป็นเขาส่งมาให้ทานนะครับเป็นน้ำจิ้มเกาหลีของคุณจาขอบถ้าใครเล่นเกม จี ที เอ มาผมจะเห็นผมไปเจอเขาอยู่บ่อยๆก็เข้าไปติดต่อกันได้เดี๋ยวขึ้นช่องทางให้นะครับขอบคุณทุกคนสำหรับปองกูลยอดนักก๊อปเทปนี้นะครับไว้เจอกันใหม่สวัสดีครับ